เนาะ <coughs> กิน หอยกันเนาะพี่น้องหอยเชอรี่เด้อมื้อนี้ หอยเชอรี่ไปงมมากันเนาะ มาสดๆมาแล้วเนาะกินแต่หัวมันเด้อ กินตัวนี้แล้วก็เอาข้างในมันออกเอาออกก่อนเด้อ ตาที่ซอยบ่เห็น กับแก้มมื้อนี้กับแก้ม ไปงมมา หั่นหัวก่อน พี่น้อง น้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มดิน้ำจิ้ม ซีฟู้ด โอ้ไปเสิร์ฟไปละคนเสิร์ฟก็ได้มา น้ำจิ้มเนาะนี่ผัก
กิน
หลายอย่างเลย
ที่กันมาส่ง
ผักพงผักแพรวผักนั่นผักนี่เนาะ
มาส่ง พักขวด
กินให้เบิดพี่น้องเนาะนี่
ส่ง 6 ขวดนะ 6 ขวด
พูดอ่ะโอ
มันจะนี้เอาเงินเลย
้ยหอย เนาะ
เรื่องเป๊ปซี่เรื่องเราตัก ขวด
สุดยอด แก้คาวเนาะ มันมีเรื่อง หางมหอยมากิน เขาทาอยู่เขาทาอยู่ครับ ก็ เอาลงคลิปกันหลายเนาะ เห็นเขากินแล้วเป็นตาแซ่บเลย กินเป็นตาแซ่บเขาก็อยากมันเขาเนาะ กิน แต่ของเขาก็ต้องเอา เขาเอื้อนอย่างนะตาเตอมันออกก่อน เขาบอกว่าถ้าบอกออกวันนี้นั่นเด้อโอ้พัดลมเป่า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ผัก กินแก้ม พี่น้อง เด้อ รสชาติ ใช้ได้ ตามด้วย แก้คาวครับ โอ้ โอ้ เขินเลยนะเด้อ เสียมารยาทนิดนึง มาก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นนทบุรี 20 อ่ะ มา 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 นี่ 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 นี่
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ไลฟ์สดเลย เนี่ยไลฟ์สด นี่ ไหน เลือกหาแต่ตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวน้อยมีเบิดเนาะ นี่ มืดแล้ว ไฟก็บ่มีเนาะ เอาเนาะ เดี๋ยวเอามาเนี่ย ผ่าหัว ผ่าหัวซะก่อน ผ่าหัว เดี๋ยวมีช่างตัดต่อพร้อมเด้อ มา บุญโสภา ชัยวุฒินะครับ อดีตเสือเก่านะครับ คุยครับ น้ำจิ้มเนาะ อยู่ตามเนาะ เนาะ คนเดียวเลย
ขอโทษครับพี่ เฮ้ย หน้าจอมันเป็นอย่างนี้เลยปะ
โทรศัพท์โทรมาเนาะ ร่วงซ้ำโทรศัพท์ เดี๋ยว <laughs> พักกันเด้อ โทรมาบ่ฮู้จังหวะเลยบัดนี้
เด้งอะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าโต๊ะมันเด้ง
นะ
เป็นอะไรไม่รู้
โทรมาบ่ฮู้จังหวะเลยเนี่ย ตาย ตาย แซ่บเลยพี่น้องเด้อ เนาะ มา มา กินนำกัน ก็อยู่กันหลายคนอยู่ครับ น้องๆ เนี่ย สอดไผ่ล้อม เนาะ มื้อนี้ก็แค่นี้ละ